ครับสวัสดีตอนเช้าๆอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมา ทำงานอีกแล้วครับ ก็จะทำพญานาคต่อครับ ใส่เกล็ดเมื่อวานก็ใส่ได้ไป พอประมาณครับพอประมาณวันนี้ก็จะมาเริ่มตรงนี้ครับ เริ่มตรงนี้ ซึ่งก็ ความจริงแล้วก็ใกล้จะถึงหัวแล้วครับ ชมกันนะครับทุกท่านครับ ครับเราก็จะมาเริ่มใส่เกล็ดตรงนี้นะครับโดยการเดินปูนก่อนครับ เดินปูนเพื่อที่จะ ให้มีความเหนียวครับความเหนียว เราทำไปในแต่ละวันครับ แต่ละวันเราก็จะทำ ไปวันละนิดวันละนิดครับ ก็ต้องขออภัยกับเสียงพัดลมนะครับ ทุกท่านครับมันดังนิดหนึ่งนะครับ อากาศร้อนครับวันนี้ต้องเปิดพัดลม เราก็จะเริ่มใส่แบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆก็จะ เริ่มมีตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นก็จะใส่ง่ายขึ้นครับ แต่ถ้าเป็นตัวเล็กก็จะ ใส่ยากนิดหน่อยนะครับ ใส่เสร็จก็แต่งขอบครับ แต่งขอบซึ่งก็ ใช้เวลาอยู่พอสมควรครับ เดี๋ยวพอปูนแห้งก็จะมาปัดออก ถ้าปัดออกก็จะเข้าที่เข้าทางครับ ในช่วงเช้าก็จะใส่ได้อยู่ระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายก็จะใส่ได้ประมาณ บ่าย 2 โมงก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าปูนมันจะแห้งช้าครับ บ่าย 2บ่าย 3นี่ก็จะ ไม่ใส่แล้วครับ ก็จะเป็นการปัดปูนครับ ได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่มไปเรื่อยๆครับ ครับตรงนี้เราเดินหน้าปูนไปก่อนนะครับ ปูนยังไม่แห้ง ก็ปล่อยให้ปูนแห้งก่อนครับ เราก็จะมาทำตรง สันหลังก่อนนะครับ สันหลังตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เมื่อวานก็ทำมาถึงตอนนี้ครับ ก็จะไล่กันมานะครับ ส่วนข้างในก็ยังอยู่นะครับ ข้างในก็ยังอยู่ ซึ่งก็ วันนี้ก็น่าจะได้เยอะนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้เยอะยืนง่ายแล้วครับ ลงมาข้างล่างแล้วครับ ก็ใส่ปูนไปก่อนอย่างนี้ครับ ครับตอนนี้ก็ใส่ได้มาพอประมาณแล้วนะครับ ก็รอให้ปูนแห้งนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงข้างนะครับข้าง ซึ่งก็จะเป็นช่วงข้างข้างในก็คงจะใส่ในช่วงบ่ายครับตัวนี้ สำหรับตอนนี้ก็บรรยากาศในการทำงานครับข้างบน ก็แห้งแล้วนะครับโค้งลงมา ก็จะเริ่มทำต่อครับ ครับทางสันหลังก็ใส่ได้พอประมาณนะครับนี้ก็จะมาใส่ข้างครับใส่ข้างตรงนี้ก็จะไล่ไป หาครับไล่ไปหาฝั่งล่างครับ จะใส่ในแบบนี้ครับจับใส่ไปก่อนครับแล้วค่อยมาเกลี่ยทีหลังครับ ไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์ตัวใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ตัวใหญ่อาจจะใส่แคบนิดนึงครับ ก็ต้องเอาว่า มันจะได้สักเท่าไหร่ครับเวลาใส่เข้าไปก็จะมาเขี่ยเข้าที่ครับ นี่ครับ เวลาใส่เสร็จเราก็จะมาเอาปูนเข้าที่เข้าทางครับ ตรงนี้เนื้อที่อาจจะแคบนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะใหญ่ไปข้างล่างครับตอนขึ้นปูนก็ มีส่วนที่มันแคบบ้างครับฝั่งนู้นก็จะกว้างฝั่งนี้ก็จะแคบครับ ทำงานก็แดดร้อนครับแดดร้อนวันนี้ ครับเริ่มใส่แล้วครับเริ่มเป็นเกล็ดแล้วครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ ก็ใส่ได้มาพอประมาณนะครับก็จะใส่ขอบแล้วก็จะมี ปิดขอบนิดนึงครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับพัดลมด้วยครับ ตามวิถีคนทำงานนะครับตอนนี้เราก็จะใส่ เริ่มแข็งแล้วครับฝั่งทางนู้น ก็จะติดเอียงๆกันมาอย่างนี้นะครับ แต่ใส่เพลินก็ลืมดูนะครับแข็งแล้ว ครับฝั่งนี้ก็เริ่มขาวแล้วครับ เราก็จะปัดปูนนิดหน่อยนะครับ ปัดตรงนี้ซึ่งก็ ปัดแล้วล้างครับ ปัดแล้วล้างเหมือนเดิมครับ ก็จะออกมาเป็นลอนๆนะครับ ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างครับ เพราะว่ามันก็ ทาสีไปก็คงจะดูดีครับ ครับตอนนี้ก็เหลือข้างในครับ ข้างในก็จะใส่ตามมาครับ ก็ใกล้จะถึงล่างแล้วครับ ให้น้ำให้ท่าก่อนครับ ก็จะใส่ปูนไปก่อนนะครับ เดินหน้าด้วยปูนครับ เดินหน้าด้วยปูนเสร็จแล้วก็จะมาใส่ ปีกเขาครับ โค้งติดเสาเลยก็คงจะยากนิดนึงครับ เกือบจะพ้นแล้วครับ ครับตรงซอกเสาก็จะเสร็จแล้วนะครับ เหลืออยู่แค่นี้ที่ก็ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นตัวตรงแล้วครับ วันนี้ก็น่าจะทำตรงนี้ให้เสร็จนะครับ ก็จะยากนิดหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่ามันก็อยู่ไม่เหลือครับไม่เหลือ แต่เราก็ค่อยทำก็ทำได้ครับ ขั้นแรกก็ใส่ปูนไปก่อนนะครับ ให้ได้ตำแหน่งก่อนครับ ตำแหน่งความอวบของเขาครับ นี่ครับ ไหลมาจากข้างบนครับมาฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็จะ ผลมาแล้วครับ ครับเราก็ยกนั่งร้านออกนะครับนั่งร้านออกก็พอดีโล่งเลยตรงนี้ครับ อ้อมเสาเราก็สำเร็จแล้วนะครับ สำหรับอ้อมเสาก็จะ สะดวกแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นหัวนะครับมาฝั่งหัวก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตรงที่ยากก็ตรงที่ว่าเราอ้อมเสาหลายรอบครับถ้าอ้อมรอบเดียวก็คงจะดูไม่จืดเลยนะครับ ก็ทำให้ดูดีหน่อยนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะอ้อมเสาเสร็จแล้วนะครับพ้นมาแล้วซึ่งก็สบายหน่อยนะครับ อ้อมมาถึงนี่แล้วครับ ต่อไปก็คงจะวิ่งลงล่างเลยครับ ใช้เวลาอยู่หลายวันนะครับกว่าจะถึงนี้ได้ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ ต้องมีอีกหลายตัวครับ จัดขอบให้เขาครับตรงนี้ก็จะมีเป็นสีครับเพื่อที่จะทาสีง่ายๆครับ บ่ายแล้วนะครับเย็นแล้วช่วงนี้ก็ เป็นพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็จะมาเริ่มต่อนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกับการทำพญานาคในวันนี้ครับได้งานอยู่เยอะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ